เด็กไทยยุคใหม่รู้ใช้รู้ประหยัดนะคะ ช่วงนี้ชมรายการดิสนีย์คลับจบแล้วชมรายการคุณแม่มือใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ น้องๆก็จะได้พบกับพี่นัทพี่แนน แล้วก็ภูพิกเลตทิกโก้อียอ
คุณ LP คุณลอนส์แพดนั่นเองแล้วก็คุณ DW คุณโกสลีนด้วยนะครับ
ใช่มากันหมดเลยล่ะค่ะมาสร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆไงล่ะคะ
ถูกต้องแล้วและตอนนี้นะครับก็เปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมครับมีเรื่องตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรมาเล่าให้พี่นัทพี่แนนฟังกันบ้างเอ่ย
ค่ะ แหมพี่นายคะเปิดเทอมแล้วจะมีเรื่องตื่นเต้นได้ยังไงปิดเทอมสิคะว่าไปอย่างหนึ่งได้ไปเที่ยวที่นู่นมาเที่ยวที่นี่มาเห็นไหมมีเรื่องตื่นเต้นเปิดเทอมจะมีเรื่องตื่นเต้นอะไร
โถเปิดเทอมมีเรื่องตื่นเต้นสิแน่ๆลองคิดให้ดีๆนะครับเวลาที่เราเปิดเทอมใช่ไหมเราก็ต้องขึ้นชั้นเรียนใหม่นี่ก็เข้าห้องเรียนใหม่แล้วเจอเพื่อนคนใหม่นี่เจอคุณครูคนใหม่ด้วยใช่ไหมเผลอๆน้องๆบางคนอาจจะย้ายโรงเรียนเลยไม่ใช่โดนไล่ออกนะครับแบบว่า
อ๋อแบบเปลี่ยนชั้นป
ใช่ม .6 คือ
.6 ไปม .1
อย่างนั้นแหละครับ
อ๋อแหมพี่แนนก็ลืมนึกไปเลยนะคะแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะปรับตัวปรับใจต้อนรับอะไรใหม่ๆกันหรือยัง
จะได้หรือยังไม่ได้นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาเพราะพี่นัทช่วยน้องๆได้อยู่แล้วนะครับพี่นัทว่าใช่อยู่แล้วพี่
ช่วยได้ ช่วยยังไงล่ะคะ
โอ๊ยยังไม่บอกครับยังไม่บอกเอาเป็นว่าตอนนี้นี่ภูนี่ครับภูเขารอเราอยู่แล้วนะครับรอกับเพื่อนๆไปกันเลยไปภูไปด้วยกันแล้ว
เอา อ๋อ เอาอย่างนั้นรีบไปหาเขาเลยดีไหม อ้าว พาภูจิ๋ว
ไอ้ภูจิ๋วไปทางนี้ไปทางนี้ ไปทางนู้น โอ้เฮ้
ชนะอะไรนะคะก็ไม่เท่ากับชนะใจตัวเองและชนะใจผู้อื่นด้วย
ใช่แล้วครับอย่างพิกเลตนะครับถึงแม้เขาจะวิ่งไม่ชนะนะครับแต่เขาก็ชนะใจเพื่อนๆใช่ไหมล่ะครับและน้องๆล่ะครับชนะใจเพื่อนใหม่แล้วหรือยังถ้ายังนะครับพี่นัทมีวิธีนั่นก็คือรอยยิ้มที่จริงใจอย่างนี้นี่นะครับ
ยิ้มเจอใครก็ยิ้ม
ใช่แล้วเข้าไปพูดคุยทักทายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งกันนะ
ก็อย่างสมมุติว่าเปิดเทอมมาใหม่ๆเนี่ยนะคะเพื่อนบางคนอาจจะขาดอุปกรณ์การเรียนบางอย่างไป
ไม่มียังลบ
ใช่แล้วก็ให้เพื่อนยืมเพื่อแบ่งปันกัน
ใช่แล้วครับอย่างพี่นัทตอนนี้ก็อยากจะแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆก็คือไปดูภูหมีน้อยผจญภัยกันต่อยังไงล่ะครับ
โอ้โหอย่างนี้น้องๆต้องการมากเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ไหมไปกันเลยครับ เอ๊ะน่ารักเหมือนกันเลย ไม่ใช่เหรอเอาละครับ
ไม่ใช่ซะหน่อย
น้องๆทุกคนนะครับ จะต้องเป็นคนที่ตรงต่อเวลานะครับ
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ตรงต่อเวลาเนี่ยนะคะก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดการผิดพลาดแล้วก็เสียหายได้
นี่ดูอย่างภูนี่ใช่ไหมแนนนี่
ใช่ดูสิเนี่ยมาช้าโอ้ยเกิดข้อผิดพลาดมากมายเลย
ถูกต้องแล้วทีนี้เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงล่ะครับแนน
ก็ไม่ยากอีกนั่นแหละค่ะน้องๆก็ต้องเป็นคนที่ตรงต่อเวลาสิคะ ตรงต่อเวลา
ตรงต่อเวลา
<laughs> อย่างตอนนี้นะคะถึงเวลาพักน้องๆก็ต้องรีบไปพักและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งกลับมาพบกับอะไรสนุกๆกันต่อต้องตรงเวลานะ
ครับ
ไปพักกันได้เลยค่ะ
ไปพักกันเลยครับ